คนบ้าเท่านั้นที่จะขายบ้านเดี่ยวในโครงการจัดสรรในราคาไม่ถึง 2 ล้าน ใช่ค่ะ เราคือคนคนนั้นเองบ้านจัดสรรโยริว
ชื่อ
เป็นน้องของบ้านจัดสรรไอลิน บ้านสไตล์มูจิมินิมอลกลิ่นอายญี่ปุ่น น่ารัก ในราคามินิมอลที่สุดในเวลานี้
รัก
ชื่อแบบบ้านเดี่ยวก็คือยามะ สนนราคาเพียง 1.89 ล้านบาทแบบบ้านแฝดชื่อโมริ
ส่วน
ราคาเพียง 1.59 ล้านบาท คุณฟังราคาไม่ผิดค่ะ ส่วนฟังก์ชันเป็นบ้านแบบ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถทุกหลังค่ะ บ้านหลังนี้ราคาถูกมากหลายคนลังเลระหว่างคอนโด
หลาย
ทาวน์โฮม และบ้านถ้ายังตัดสินใจไม่ได้
ถ้า
ให้มาดูโยริวก่อนนะคะ จะได้ช่วยคุณตัดสินใจ และจะได้ไม่พลาดราคานี้ เราฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนด้วย
นี้ คุ้ม
จบครบเลยค่ะหลายคนอาจจะคาใจว่าเราขายราคาไม่ถึง
หลาย ว่า
2 ล้านได้ยังไง แล้วคุณภาพจะดีไหม เราขอกำไรน้อยๆพร้อมเดินต่อไปพร้อมกับคนไทยที่อยากมีบ้านค่ะยิ่งเรื่องคุณภาพแล้วสบายใจได้เลยนะคะเราใช้วัสดุ
พร้อม ค่ะ ส คะ
SCG สุขภัณฑ์ American Standard และตอกเสาเข็มทุกหลังพร้อมบริการหลังการขายกับพี่ช่าง
และ หลัง
ถ้าเทียบกับราคาที่เราเพิ่งพูดไปแล้ว ถือว่าคุณภาพเกินราคามากๆเลยค่ะกระซิบนะคะราคานี้มีเพียง
แอบ คะ
10 หลังแรกเท่านั้น ใครดีใครได้พร้อมแล้วนัดชมบ้านได้เลย
ถ้า นัด
จองเพียง 5,000 บาท ไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวน เราดันสินเชื่อเต็มที่ค่ะ สุดชีวิตเพื่อลูกค้าที่รักทุกท่านค่ะ บ้านราคานี้คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วล่ะค่ะ จะซื้ออยู่เองก็ดี ปล่อยเช่าก็กำไรงามเด้อใครสนใจทักเราเข้ามานะคะ
ใคร
คอนแทคใต้คอมเมนต์นี้จ้า